เล่นเจอลาวเล่นได้เท่านี้
ใครจะไปคิดครับ
ใช่
ผมไม่รู้แหละว่าเกิดอะไรขึ้น มีความกดดันเขาไม่มีอะไรจะเสีย สิ่งเดียวที่พวกคุณต้องทำคือได้แชมป์กลับมาแค่นี้
คงต้องถามพี่โก้หน่อยว่าเก้าสิบ
ครับ
นาทีวันนี้หลายๆคนหัวร้อนจังเลย
อืม
หลายๆคนบอกโอ้โหเล่นอย่างนี้ทำไมเล่นเจอลาวเล่นได้เท่านี้พี่โก้มองยังไง
มุมมองของผมนะมุมมองของผมผมผมเป็นผู้เล่นแล้วกันมองผมเป็นผู้เล่นผมก็มองว่า
เป็นไง อ่าอ่า
มันอาจจะมีความกดดัน อยู่แล้วนะครับในการในการเจอกับทีมชาติลาวและเราต้องการผลก็คือ
อืม
อืม
ผลชนะด้วย
ผลชนะ
อืม
เพื่อเราจะ เอาใช้คำว่าไม่อยากเจอเวียดนามในรอบต่อไปแล้วกัน
ก็คือด้วยเอาเป็นว่าอยากจะจบแชมป์กลุ่ม
อ่าอยากจบแชมป์
เพราะว่าคือตอนแรกเนี่ย ต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าเราก็ไม่คาดคิดหรอกเราจะจบแชมป์กลุ่มเพราะว่ากัมพูชาดันไปเสมอมาเล
อืม
ใครจะไปคิดครับถูกไหมฮะจริงๆ
ใช่ แล้วพี่โก้ พอแบบเนี้ยคือโค้ชเขาก็วางแผนมาอีกแบบแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ากัมพูชาเสมอมาเลเนี่ย ไอเกมนั้นจะไม่กดดันใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเตะที่เขาวางมาเห็นได้ชัดเขาเปลี่ยนเลย rotation แต่พอเป็นแบบนี้นักเตะเป็นไง
คือ
เป้าหมายใหม่
คือจริงๆจริงๆโค้ชเองเขามองแล้วแหละว่ามันเอ่อมาเลชนะอยู่แล้วแหละคือมุมมองนั้นเราอ่าอย่าลืมว่าทัวร์นาเมนต์นี้มัน
อืม ครับ
อ่านักเตะนักเตะเราเนี่ยมันก็เล่นกันมาตลอดสองวันทีสองวันทีอย่างเงี้ยคือมันก็เป็น
ก็ อ่า อ่า
choice ที่แบบ แทบจะจะไม่มี choice เลยที่จะหาหาเวลาให้นักบอลได้พักมากที่สุด
อ่า ครับ
ในรอบต่อไปผมก็มองว่าโค้ชก็อาจจะมองอีกแบบหนึ่งก็ได้เพื่อจะเตรียม
อืม อื ม
อืม
ตัวไว้เจอกับเวียดนามในรอบต่อไป
อืม
อืม
กับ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 ก่อนเกมที่กัมพูชากับมาเลจะเจอกัน
ใช่ อ่าอ่า
อืม
เราก็คงคิดอยู่แล้วว่ามาเลเขาอาจจะเป็นแชมป์กลุ่มก็ได้ประมาณนี้
อืมอืมอืม
อืม
แต่ด้วย ใจนักสู้ของกัมพูชาเองก็ทำให้
ต้องยอม
ก็ต้องยอมเหมือนกัน
อืม
อืม
เราเองก็ถือว่า เราได้เอาผู้เล่นที่ไม่เคยได้ลงสนามเนี่ยไปเล่น
อ่า
อืม
เพื่อไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเก็บบรรยากาศไปเก็บเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปเก็บความคุ้นเคยแล้วกัน
อืม
อ่า
อ่าบางคนอาจจะยังไม่เคยลงไปในพื้นหญ้าตรงนั้น
อ่า
อืม
เสียงเชียร์จากแฟนบอลที่มาที่มา เชียร์เขา
อ่า
เนี่ยมันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งจริงๆทุกคนถ้าอยู่ในสนามจะรู้เองว่า
อืม
ว่าแฟนบอลที่มากดดันเราเนี่ยมันมันมันทำอะไรก็ลำบากหนึ่งจะจะคุยกับเพื่อนเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย
อ่า อ่า
ไม่
แทบจะไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ได้ยินนะ
อืมอืม
ใช่คือจริงๆมันก็มันก็ต้องเข้าใจเข้าใจโค้ชด้วยแล้วก็นักเตะเองที่ลงมาเล่นก็ถือว่า ถือว่าโอเคแหละทำผลงานได้ดีผลการแข่งขันสำคัญที่สุดสมมุติถ้าเราแพ้วันนี้เราไม่ได้เข้ารอบ
อืม
เราก็จะหนักกว่านี้อีก
อ่าใช่
ถูกไหมครับต่อให้เอาผู้เล่นสิบเอ็ดตัวแรกมาเล่นในวัน
อ่า อ่านึกออก
อ่าอ่า
นี้ อ่าอย่างที่บอกเราเขาไม่มีอะไรเสียแล้ว
เขาก็ใส่เต็มที่
เขาใส่เต็มที่มาเล่นด้วยระบบการเล่นด้วยใจนักสู้แค่นั้นเองแข่งแพ้ใครแพ้ได้อย่าแพ้ไทยแค่นั้นเอง
อืม
อืม
อ่า
ถูกไหมครับในในในความคิดของเขา
ใช่
คือสามารถพูดอย่างนี้ได้ไหมพี่โก้ว่ากลายเป็นว่าทุกทีมที่เราเจอหรือทุกทีมที่ต้องเจอไทย
อืม
ต่อให้จะมีผลไม่มีผล
ใส่เต็มที่อยู่แล้ว
คือแม่งเป็นแบบฟอร์มที่ดีที่สุดของมึงอีกแล้วอ่ะ
ใช่คือทัวร์นาเมนต์ซีเกมเนี่ยผมบอกกันเลยว่าใครเจอไทยเนี่ยผมบอกเลยมาได้ใจเกินร้อยแน่นอน
เออ เป็นไง
อืม
ผมไม่รู้แหละว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะด้วยมองด้วยความที่เขามองว่าไทยอาจจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในอาเซียน
เบอร์หนึ่งอาเซียนอ่า ครับ
ก็ได้ณ
อืม
เวลานั้นแต่ว่าที่ผ่านมาในบรรยากาศในสนามในบรรยากาศในซีเกมทัวร์นาเมนต์ซีเกมเนี่ยมันยาก
อืม
อืม
ทุกเกม
อืมอืม
อืม
ยากทุกเกมจริงกองแช่งที่ไอ้กองเชียร์ที่มาเนี่ยมัน มันมันมันกดดันเราจริง
อ่า
เออ
ด้วย ถ้าสภาพนักเตะสภาพจิตใจของนักเตะไม่ไม่ไม่นิ่งพอไม่เข้มแข็งพอเนี่ยบางที
อืม อืมอืม
feel มันอาจจะมันอาจจะหลุดไปก็ได้
อืม
แล้ววันนี้ผมว่าหลายๆคนก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วก็บางคนแทบจะไม่ได้มาเจอบรรยากาศแบบนี้พี่โก้อยู่ดีนะเขาเล่นในบอลไทย
ใช่
เออว่ะ
ลีกอ่ะ
เล่นไทยลีกอะ
เขาจะ มันแค่ตอนนี้มันแค่หมื่นสองหมื่นคน
ไม่มีแล้วด้วย
ไม่ถึงด้วย
บางคนน่ะอยู่ยี่สิบสามที่เล่นเนี่ย
เออ
สองปีที่ผ่านมาเล่นเจอแฟนบอลถึงแตะหมื่นคนหรือยังอะ
ใช่ไง แล้ววันนี้ที่เขาลงไปเนี่ยแล้วสุดท้ายผมว่ามาโน่บอกไปว่าต้องชนะแล้วชิลไม่ได้และชุดนี้คือซ้อมมาแล้วเมื่อวาน
อืม มันก็คนละเรื่องไงโจทย์มันคนละเรื่องนะ
มันเปลี่ยนไม่ได้แล้ว ใช่ป่ะพี่มันเตรียมมาแล้วไง
ใช่ใช่ มันเปลี่ยนไม่ได้แล้วเพราะว่าเราจะมาเปลี่ยนหน้างานไม่ได้เพราะรายชื่อมันต้องส่งก่อน
เออ อ่าใช่
ถูกไหมครับเราไม่รู้หรอกตอนนั้นผลมันยังไม่ออก
อ่า อ่า
อืม
อ่าผลสองสองเราส่งไปแล้วรายชื่อมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วก็ด้วยวิธีการซ้อมก่อนแข่งเขาซ้อมมาแล้วโค้ชโค้ชบางโค้ชบางคนก็อาจจะ
อืม อ่า
ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากก็ได้คือเรา
อืม
อืม
เตรียมมาแล้วเตรียมทีมมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็นักเตะหลายคนบรรยากาศอย่างเงี้ยก็ยังไม่เคยได้สัมผัส
อืม
อืม
เขามาเขามาตะโกนนะเขาไม่ได้มา
อืม อ่า
เสียบอลด่าเสียบอลด่าไม่ใช่เขาเขาด่าตลอดทั้งเกม
อ่า เออเออ
ยิ่งเป็นแฟนบอลเวียดนามด้วยยิ่งเข้ามาเข้ามาแช่งเราเนี่ย
ใช่ มาแช่งเต็มที่
ผมบอกเลยว่า วันนี้เราแข่งกับเรา เขาตะโกนเวียดนามแทบจะเก้าสิบนาทีเลย
เพื่ออะไร
เออเวียดนามเวียดนาม
วันนั้นอะ
คือผมก็ไม่รู้
วันนั้นที่ไปอะเจอกัมพูชา
เออ
และคนที่เป็นผู้เล่นเนี่ยสมมติถ้าถ้าพี่เป็นนักเตะลาว
เออ เป็นไง
อ่า
อยู่ดีแฟนบอลพี่เต็มสนามเลย
เออ
หน้าที่พี่คือต้องโชว์
เออเออ
อ่า
ต้องเล่น
เออ
อ่า
เล่นโชว์เล่นให้เขาแบบอินกับเราไปที่สุด
เออ ใช่ไง
โอ้ผมบอกเลย
ไมาผมว่ามันมันอีกมุมหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือพอทุกทีมที่เจอไทยอ่ะ
อืม อืม
ถ้ามันเปลี่ยนเป็นเรามันคงเหมือนเวลาเราเจอญี่ปุ่นแล้วนักเตะเวลาจะพยายามจะโชว์เพื่อให้เวทีญี่ปุ่นเห็นไหม
เออใช่ เขาก็อยากมาเล่นไทยลีกอยากมา
ใช่
อ่า
ใช่
เล่นอะไรแบบนี้อ่ะใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
อย่าลืมว่าทัวร์นาเมนต์อาเซียนเนี่ยตอนนี้ฟุตบอลลีกบ้านเรากำลังกำลังบูมเหมือนกันดังนั้น
อืม
ใช่ใช่
นักเตะก็อยากจะมาเล่นในประเทศไทยเยอะพอสมควรนะ
ถูกต้องก็อย่างนักเตะลาวพุทธไซที่เล่นปาการเขาบอกว่าเอ้ยพวกมึงลงไปโชว์ให้เต็มที่นะเผื่ออาจจะได้มาอยู่ที่เขาเหมือนที่เขาเคยเล่นไทยลีก
อ่า อืม อืมอืม
ใช่
เพราะมาตรฐานสูงกว่าเพราะฉะนั้นก็เลยใส่เต็มที่แล้วผมว่าทีมชุดนี้มันเป็นชุดที่อย่างที่พี่โก้เคยบอกว่า ซ้อมก็ซ้อมกันแป๊บเดียวแถมไม่เคยได้เกมอุ่นเครื่องเลยไง
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่ะคู่กลางคู่นี้วันนี้นรากรนุ่มจันทร์สกุลกับอิรฟานดอเลาะ
อิรฟานอิรฟานเพิ่งได้เล่นกองกลางเองนะ
เคยเล่นด้วยกันหรือเปล่า
อ่า
แทบจะไม่เคยนะพี่
อันหนึ่งที่อยากถามพี่โก้คืออย่างวันนี้หลายๆคนอาติ
ครับ อืม
พูดถึงจากกิจพลพล
อืม
พูดถึงคนนู้นคนนี้ซึ่งต้องยอมรับว่าเป็นเหมือนการ rotation
ใช่
คือถ้าเอาในความเป็นจริงฟุตบอลทัวร์นาเมนต์แบบนี้ไอ้แมตช์ที่มันต้อง rotation อะ มาตรฐานมันก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วไหม
อืม
เป็นเรื่องมันเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลนะครับจริงๆมันคือถ้าทุกคนได้เล่นตลอดความมั่นใจทุกคนก็จะมีอยู่แล้วเหมือนเราไปเล่นอ่าเหมือนเราไปเตะบอลทุกวันทุกวันความ
อืม
อ่า
มั่นใจเราก็มีถูกไหมครับความความสัมพันธ์การเล่นการบางทีอาจจะไม่ต้องพูดกันก็ได้มองตารู้ใจเหมือน
ครับ
เหมือนเหมือนมีกองหน้าสักคนหนึ่งถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนมีธีรศิลป์เป็นกองหน้าเราไม่ต้องทำอะไรเลย
เออ อ่า เปิดไปให้ได้หมดพี่มุ้ย
อ่าคือเรารู้อยู่แล้วเหมือนมีวีระเทพในสนามเรารู้แล้ววีระเทพจะต้องส่งบอลแนวไหนอย่างเงี้ยคือทุกคนจะรู้แต่ด้วยความนักเตะบางทีบางคนอาจจะยังไม่ได้แบบเหมือนที่บอกอ่ะบางคนอาจจะไม่เคยซ้อมด้วยกันเลย
อืม อ่า อืม อืม อืมอืม
อืม
อยู่ดีหิ้วกระเป๋าขึ้นขึ้นรถขึ้นเครื่องมาเวียดนามเลยอย่างเงี้ยบาง
อ่า
อ่าอ่า
คนมันก็อย่างที่บอกมันก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติของฟุตบอลนะถ้าเราไม่
คือ
rotation ตอนเนี้ย ต่อให้เราเข้ารอบรองผมว่ามันก็หนัก
อืม
อืม
จริงๆอยากอยากให้มองแบบนั้นในมุมมองของของ
อืม
ของนักบอลแล้วกัน
ครับ
คือ
ไม่ได้มุมมองของแฟนบอลของสื่อมวลชนอะไรเงี้ย
คือมันเตะทีเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายขนาดไหนพี่โก้
อืม
กรอบกรอบครับแล้วก็อย่าลืมว่าตั้งแต่รอบแมตช์แรกจนถึงแมตช์เนี่ยล่าสุดเนี่ย
สองวันเตะทีเนี่ย อืม
ทุกอย่างที่บอกทุกทีมที่เจอเราอ่ะเขาไม่มีอะไรจะเสีย
อ่
อืม
เขาแค่วิ่งสู้ฟัดแล้วก็กดดันเราให้มัน
า
เออเนาะ
เยอะที่สุดเล่น
เออใช่
ทุกทีมที่เจอนะ
เกมรับ ใช่
วิ่งใส่เต็มที่
ไล่มาเลนัดแรกก็ไม่มันคือนัดแรกอ่ะ
แล้วมานัดแรกที่เราเจอมาเลยเราเหนื่อยเพิ่มด้วยเพราะเราเหลือสิบคน
ใช่
อ่า
อ่ามันเหนื่อยเพิ่มอีกแล้วก็นัดเจอสิงคโปร์เราก็ต้องใส่เพื่อชนะเช่นเดียวกับนัดเจอกัมพูชาถ้าเกิดว่าเราใส่มาเต็มทุกแมตช์เลยนะเพราะฉะนั้นผมว่าการ
อืม ครับ อืม อืม
rotation นัดเนี้ยสมควรแล้ว
เอาเถอะครับผมว่า
ใช่
ถึงเราจะชนะน้อยแต่วันนี้เราเข้ารอบรองแล้วเดี๋ยวค่อยไปปรับตัวไปเล่นในสิบเอ็ดตัวแรกก็ต้องกลับมาแล้ว
เออ อืม
และอีกอย่างเรามีเวลาให้นักเตะสิบเอ็ดตัวแรกเนี่ยที่เล่นมาตลอดได้พักยาวขึ้น
อ่าอ่า
ถูกไหมครับผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีนะอย่าให้มองอย่างนั้นผมว่าเอาเถอะครับชนะน้อยชนะเยอะในมุมมองของนักฟุตบอล
อืม อืม
สิ่งเดียวที่พวกคุณต้องทำคือได้แชมป์กลับมาแค่นี้
จบฉะนั้นจบอืม
ทุกอย่างจะจบแต่ถ้าพวกคุณไม่ได้แชมป์เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ทุกคนไทยหวังมาก
อ่าสุดท้ายตอนแรกบอกว่าไม่หวังไม่หวังแต่พอเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์จริงๆอ่ะ
เออ เนี่ยเห็นปะ
มันหวังพี่
มันกลายเป็นสุดท้ายกระแสซีเกมก็ถือว่าแบบ
ซีเกมนะมันไม่ใช่เอเชียนคัพระดับเอเชียนี่มันอาเซียนเอาเถอะ
ใช่ ใช่ไง มันหวัง หวังถึงเราหวังถึงแชมป์ได้ไงเข้าใจปะ
อ่าอ่าอ่า
คือมันเป็นสิ่งที่เราจับต้องได้พูดง่ายๆ
ใครไม่หวังเถอะ เอากลับมาเถอะยับ
โดน
ผมบอกเลย